วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับลักษณะทางภูมิศาสตร์ของอำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมาเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และเป็นประตูสู่แดนอีสาน ที่ตั้งของจังหวัดอยู่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภูมิประเทศของนครราชสีมา มีเทือกเขาสำคัญทางด้านตะวันตกและใต้ เช่น เทือกเขาดงพญาเย็น และเทือกเขาสันกำแพงเพชร ตอนกลางของตะวันออกของจังหวัดเป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ ซึ่งเป็นแหล่งน้ำสำคัญของพื้นที่ โดยลักษณะทางธรณีวิทยา ประกอบไปด้วย หินทราย หินปูน และชั้นเกลือหินใต้ดิน ดินที่สามารถพบได้ในพื้นที่มีความหลากหลาย เช่น ดินร่วน ดินเหนียว ดินทราย รวมไปถึงดินกรวด โดยมีภูมิอากาศของอำเภอพิมาย คล้ายกับทุ่งหญ้าเมืองร้อน หรือซาวาน่า โดยสามารถแบ่งออกเป็น 3 ฤดู ได้แก่ ฤดูฝน มีฝนตกชุกชุม ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ฤดูหนาว อากาศเย็นจากลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ฤดูร้อน อากาศร้อนจัด และอาจเกิดพายุฤดูร้อนได้ ปริมาณน้ำฝนเฉลี่ยอยู่ที่ 900-1,200 มิลลิลิตรต่อปี ซึ่งถือว่าไม่มากนัก ทำให้ต้องมีการพัฒนาเพื่อกักเก็บแหล่งน้ำ เช่น เขื่อน ฝาย รวมไปถึงอ่างเก็บน้ำ เพื่อใช้ในภาคการเกษตรและอุปโภคบริโภค แม่น้ำที่สำคัญของพื้นที่ ได้แก่ แม่น้ำมูล ลำจักราช ลำนางเริง และลำมาด ในบางปี เช่น ปี 2553 พื้นที่นี้เคยประสบอุทกภัยน้ำท่วม เนื่องจากฝนตกหนัก อำเภอพิมาย มีพื้นที่ 896 ตารางกิโลเมตร มีรูปร่างคล้ายก้นหอยแหลม ตั้งอยู่ในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำ ซึ่งถือเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ และเป็นศูนย์กลางของชุมชน ลักษณะดินในพื้นที่ เป็นดินตะกอนแม่น้ำ ดินทราย และดินแป้งผสมกรวดขนาดเล็ก ภูมิศาสตร์ของอำเภอพิมายมีผลต่อการดำรงชีวิตของผู้คน ทั้งในด้านเศรษฐกิจ เกษตรกรรม และสิ่งแวดล้อม และนี่คือเรื่องราวของลักษณะทางภูมิศาสตร์ที่หล่อหลอมการใช้ชีวิต วิถีชีวิต และวัฒนธรรมของผู้คนในอำเภอพิมาย จนถึงทุกวันนี้